สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายใส ชาแนลนะคะ ยายใสจะพามาเบิ่งต้นเสาเอกนะคะ เสาเอกบ้านยายใสมีอยู่ประมาณสองกระถางนะคะ สองกระถางแบบนี้ค่ะ สองกระถางแบบนี้นะคะเนาะ โอ้ย ผมก็ได้ <laughs> ผมก็ได้ นี่ค่ะ สองกระถางแบบนี้ หลายต้นอยู่นำกันเนาะค่ะเนาะ สามสี่กระถางหนึ่งมีห้าต้นนะคะ ยัดใส่นำกัน ปลูกใส่นำกันนะคะเนาะ ตอนแรกก็หลายๆ อยู่ บัดนี้ไม่ใส่เอามารวมกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต้นนี้มีสี่ค่ะ ต้นนี้มีสี่กระถาง กระถางนี้มีสี่ต้นค่ะ ต้นน้อยๆ กำลังสิมีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เห็นบ่ เสาเอกนี่เขาจะเกิดง่ายค่ะ เพราะว่าเขามีดอก คันเขามีดอกนี่เขาสิออกแม่ เขาสิปลิวนะ ดอกเขาสิปลิวค่ะ เห็นบ่ค่ะ เขาสิออกมาอยู่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ เขาสิปลิวมาอยู่จั่งซี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ เพาะพันธุ์ง่ายค่ะ คือการเขามีดอก มีดอกแล้วเขาก็สิปลิวไปเนาะค่ะเนาะ ปลิวไป ปลิวไปก็ไปเกิด ลางเทื่อก็ไปเกิดอยู่ตามพื้นดิน ยายใสก็จิ้มเอามาปลูกในนี่เนาะ เอามานั่นเนาะค่ะเนาะ ลำต้นเขาก็สิคือเสาล่ะค่ะ ตามที่ชื่อเขาล่ะค่ะ เสาขึ้นมาสิเนาะค่ะ เขาสิเป็นสิค่ะ ต้นของเขาก็สิกระโดกระเดขึ้นมาสิเนาะค่ะ คือเสาหั่นล่ะค่ะ ตามชื่อเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีห้าต้นเนาะค่ะเนาะ มีห้าต้นค่ะ อันกระถางนี่มีห้าต้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ งามค่ะ เป็นต้นไม้ที่อีกเก๋ไก๋อีกแบบหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้ยายใสก็ปลูกไว้โดนแล้วค่ะ ปลูกไว้โดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้โดน 10 กว่าปี 13 14 ปีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยังพยายามอนุรักษ์ไว้บ่ให้เขาสูญพันธุ์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่ให้เขาสูญพันธุ์ไป เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่รูปคือสวยแปลกเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง หายากค่ะ บ่ค่อยมีผู้ใดปลูกเนาะค่ะเนาะ นี่ เสาเอกค่ะ เสาเอกจากของยายใสเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ผมก็เลย <laughs> ผมก็เปิงเซิงปางซางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายใสก็เลยปลูกไว้ อันนี้คือว่า อันดอกของเขาปลิวไป เขาก็สิมีสิค่ะ เกิดง่ายค่ะ บ่ได้ยากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คันเขาปลิวไปตรงใด เขาไปเกิด เฮาก็ขุดเอามาปลูกเนาะค่ะเนาะ เอามาปลูกใส่กระถางไว้ค่ะ เพราะว่าเขาสิบ่ได้ยากเลยต้นอันนี้ค่ะ ปลิวไป ปลิวไป ไปแตกอยู่ตรงนั้น แตกอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอาจิ้มขึ้นมาค่ะ เป็นลักษณะที่ว่ารูปทรงเขาสิงาม โอ้ย ยายใสมักค่ะ ใบเขาใหญ่ๆ ค่ะ ใบใหญ่ๆ ปลูกง่ายค่ะ บ่ได้ดูแลหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ ปลูกง่ายค่ะ บ่ได้ดูแลอิหยังมากมายหยัง หดน้ำ หดน้ำซื่อๆ ค่ะ ปุ๋ยเป๋ยยายใสก็บ่ได้ใส่ปานใดดอกค่ะ ปลูกต้นไม้ต้นไรก็บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่ได้ค่อยได้ใส่ค่ะ ตามเรื่องค่ะ เสาเอกเสาเอกค่ะ มานำเสนอนะคะ วันนี้เสาเอก เสาเอกบ้านยายใส ชาแนล สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ